สบายดีพี่น้อง มื้อนี้งานเข้ายามค่ำๆแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ขนดินพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ขนดินเข้าใส่เฮือนเนาะ เพราะว่ารถเพิ่นหาก็มาส่งตอนแลงเนาะพี่น้อง มาส่งตอน 3-4 โมงแลงนี่แหละเนาะ บัดนี้แหละเฮาสิขนเข้าตอนแลงเนาะ ค่อยขนเข้าเทื่อละหน่อยแหละ เพราะว่าจ้างเพิ่นก็บ่ง่ายเนาะ เงินคำก็บ่มีปานใด มา สบายดีพี่น้อง <laughs> งานเข้าส่ำแลงแล้วมื้อนี้นะ มาเฮ็ดงานกลางคืนเนาะ
หายกว่าตาพี่ปอบ
เฮ็ดงานกลางคืนพี่น้อง ขนดิน ขนดินเข้าเฮือนเนาะ เฮือนคัว เฮือนคัวลุงแหละเนาะ เฮือนคัวลุงจ่อยแหละ เด้น่ะ แม่เฒ่าเพิ่นก็มานั่งเบิ่งนำน่ะ นั่งเบิ่งเนาะ แม่เฒ่าเพิ่นมานั่งคุมงาน <laughs> คุมงานได้นะ เพิ่นมานั่งคุมงานเนาะ ดินก็อีโลโคเคพี่น้องเอ้ย
คือแมงมุมอะ
ย่างล็อกก่อนเด้อ ล็อกไว้ ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกัน ล็อกไว้ซะก่อน มาเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง ใหญ่กล้องสั่นเลยเด้ เนาะพี่น้อง เทตรงนี้แหละ ครัวมันกำลังเฮ็ดใหม่เนาะ ต่อออกมาสองห้องพี่น้องเอ้ย
แบตเตอรี่
ฮะ ได้อยู่ จักได้จักรถเลยพี่น้องเอ้ย
ไฟมันบ่ขึ้นบัดนี้
ไปนี่
ล็อกไว้ซะก่อนแล้วขึ้นไปซอกไว้